สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก้าสี่หก Tourism ค่ะ วันนี้เรามาฟังตอนต่อไปนะคะ เรื่องมันเริ่มจะลึกล้ำเข้าไปทุกทีแล้ว ตอนนี้เราปรับตัวกันยังไงคะ กลับมาเป็นเอ่อ XML ทำ เอ พี ไอ
เริ่มสนุกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สนุกไหมพี่แมน
สนุกครับนะ
<laughs> ก็
น้องๆเซลล์ใหม่ๆ บางคนนี่ไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าเรื่อง
ใช่
เรื่องพวกนี้มันทำกันยังไง
ครับผมก็หลังจากที่
ค่ะ
โอ ที เอ เขาล้ำหน้าพวกเราไปแล้ว ดี เอ็ม ซี ก็ต้องเริ่มปรับตัว พอเราปรับตัวด้วยการที่มีระบบที่ผมพูดให้ฟัง
อืม
เริ่มมีระบบเชื่อมต่อก็คือ เอ พี ไอ
ค่ะ
ระบบ System ออนไลน์ พอเราเริ่มมีปุ๊บ ตอนนี้ ดี เอ็ม ซี อย่างเราก็เริ่มเกเร เกเรไงฮะ เราก็เริ่มบอกโรงแรม เฮ้ย อย่าไปให้ราคา โอ ที เอ นะต้องมีราคา
ค่ะ
เอ บี ซี นะ เพราะอะไร เดี๋ยวมันจะไป disparity rate ไป disturb ราคาของ corporate โดยตรงของคุณนะ
อืม
แล้วคุณจะพึ่งตลาดเดียวไม่ได้ คุณจะแต่ โอ ที เอ เหรอ ไม่เอา ดี เอ็ม ซี เหรอ ไม่เอา ไมซ์ เหรอ มันมี market mix ของมัน ผมเริ่มเป็นคนเกเร
อืม
ผมเริ่มไปใส่โรงแรมแล้ว บอกว่าให้ rate ให้มันยุติธรรม ถ้าจะให้ โอ ที เอ โดยตรงมัน บี ทู ซี ให้เราเป็น บี ทู บี เราเป็นหนึ่งใน third party partner นะ เรามี network ช่วยคุณขาย ขณะเดียวกันคุณจะทำ โอ ที เอ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ผมไม่ได้ว่าคุณคุณทำไป แต่ให้มีราคาที่มันไม่ไม่ไม่มา parity หรือ disparity กัน
อืม
ที่จริงเซลล์โรงแรมหลายๆคนตอนนั้นก็ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
นะฮะ
อ่า
ไม่มี
นะคะ
ใช่ใช่
เลยดีกว่าไม่มีเลยดีกว่า ผมมันรู้เยอะ แต่ตอนนั้นน่ะก็บอกไม่ได้
ค่ะ
อืม
มันก็เป็น protect ผลประโยชน์ของบริษัท
อ่า
นะฮะ ก็ตอนนั้นก็ถือว่าก็ก็ก็ไม่ดีนิดนึง แต่ถามว่าปัจจุบันทุกคนรู้หมดแล้วล่ะ
ไม่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่ามันแยกแผนกกัน
ใช่
อืม
นะคนที่ดู touroperator
อ่ะ
ค่ะ
ก็อันหนึ่งไอ้พวก e-commerce ก็อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
และกลายเป็นไอ้ e-commerce ไปตัดราคาแย่งกัน
กับ
นะไอ้ฝั่งนี้ฆ่ากันเองในในโรงแรม
ใช่ ใช่เพราะว่า
นะคนที่ได้ผลประโยชน์ก็จะเป็นตัว โอ ทีเอ
ใช่
กับนั่นนะ
ใช่ คนที่เป็น ดี เอ็ม ซี ตอนนั้นก็ไม่บอกใครหรอกฮะว่าเป็นยังไง
อ่า ใช่ อ่า
แต่เราก็อย่างที่ผมบอก ผม protect ผลประโยชน์ของบริษัท
ใช่
รายได้เข้าบริษัทก็เป็นผลงานของเรา เซลล์โรงแรมก็เช่นกัน
อ่า
แต่ละคนดูคนละขา
อ่า
ไม่คุยกันเอง บางทีแย่งกันเอง
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไม่เรียนรู้
บางโรงแรมก็รู้ อ่า
อ่าพอไม่เรียนรู้ก็จะไม่เข้าใจ
อืม
อ่าใช่ไหม
แต่คราวนี้บรรดาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย โรงแรมที่เริ่มสะดุ้งก่อนคือโรงแรม chain
อืม
พวก chain ต่างๆ Starwood Marriott เอย Accor เริ่มรู้แล้ว อ่ะ คราวนี้เริ่ม create department ขึ้นมา e-commerce
ค่ะ
e-commerce เอาไว้ดูเลย เอาไว้ดูกับ โอ ที เอ โดยเฉพาะ อย่าให้มี disparity อย่าให้มี parity กันระหว่าง หนึ่ง สอง สาม นี้ อ่ะเขาเริ่มมี
ค่ะ
มีแยกกันละ แต่ให้เริ่มคุยกัน ให้เริ่มมีการ control
อ่า
คราวนี้ไอตัวผมก็กระทุ้ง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  เพื่อไม่ให้ โอ ที เอ มันมันโต เพื่อไม่ให้เราตาย อันนี้ต้องพูดตรงๆ แต่สุดท้ายเนี่ย
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ เพราะว่า distribution เขาระดับโลก worldwide ไอเราเป็นตัวคนเดียว
ใช่ แล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่เฉพาะอยู่ในคอมแล้ว
ใช่
มันเข้ามาในมือถือ
เข้ามาในมือถือ
มันเริ่มจากที่เป็น system มาเป็นแอป
แสดงว่าเริ่ม create app เอ่ยอะไรเอ่ยแล้วพอเขาทำ
อ่า ช่วงนั้น เปลี่ยน อ่า ครับ
บี ทู ซี เราอยากจะทำ บี ทู ซี
อ่า
เรามานั่งคิดการโฆษณาเขาเราสู้เขาไม่ได้
ใช่
เท่าที่ผมรู้นะ ยุคสมัยก่อนประมาณสัก สิบหก ปีแล้ว asiaroom dot com เนี่ย โฆษณาวันละ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์
อืม
อืม
กับ Google โฆษณา หนึ่ง วันสองหมื่น
อ่า
ยู เอส ดอลลาร์นี่ยังน้อยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจ่ายมากกว่านี้พวก
ค่ะ
Agoda นะก็ก็เป็นหนึ่งในการตลาด
อ่า
หนึ่งในการที่เขาจะมี distribution ให้คนได้เห็นเขาได้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วยังมีระบบ Ghost คุณคลิกเข้าไปปุ๊บเขาติดตามคุณทันทีเลย ตามหลอกหลอนไปทุกที่ที่คุณ search
อืม
รี retargeting ไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะฉะนั้น ถูกต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้น ดี เอ็ม ซี สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้
อืม
ครับ
ยอมแพ้ก็โดยปริยายโดยปริยายไหมไม่ ทุกคนต้องเริ่มเริ่มปรับตัวอีก
ค่ะ
ปรับตัวด้วยการทำตลาดเฉพาะทำอะไรที่มัน hotel สู้เขาไม่ได้เริ่มมาดู
หา Product ใหม่
หา product ใหม่ หา excursion ใหม่ๆ หาอะไรที่มันแตกต่าง
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มี system ของตัวเอง
เริ่มมี system ของตัวเอง
อันนี้คือ bed bank ละที่เราจะเรียก
แล้วมันก็เป็นที่เกิดมาของคำว่า
อ่า
Bed Bank
อ่า
อ่า Bed Bank Bank คืออะไร Bank ก็คือที่คุณเก็บเงิน แต่นี่คือ Bed Bank เป็นที่คุณเก็บห้องพักของโรงแรมทั้งหมด
ห้องพัก
เขารวบรวมมาทั้งหมด
อ่า
ก็เลยเป็นสิ่งที่เกิดของคำว่า Hotel Beds
อ่า
อืม
Hotel Beds ก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
Hotel Bed Bank
ค่ะ
อ่า
เจ้าใหญ่ที่สุดในโลก
นะครับ
แล้วก็เริ่มขยายตัวเข้ามาในเมืองไทย ขยายตัวเข้าไปในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก แล้วพวก ดี เอ็ม ซี Local ก็เริ่มตายไปเรื่อยๆคู่แข่งของ
ค่ะ
Local DMC ไม่ใช่มี โอ ที เอ นะ มี Hotel Bed อีก
ค่ะ
ดังนั้นคู่แข่งเราเริ่มสองสองทางแล้ว
เออ
ก็เลยก็เลยช่องทางเริ่มตัดช่องน้อยลงน้อยลงน้อยลง
อธิบายง่ายๆนะครับ bed bank ก็คือเหมือนกับเหมือนกับธนาคาร
อืม
เนี่ย
เอาห้องพักของโรงแรมกับราคาเนี่ย
ก็คือเอา allotment
มาอยู่ไว้
ใส่ไว้นะครับ allotment เนี่ยไม่
ค่ะเก็บไว้
pre-sale อะไรอยู่ในนี้เลย
ใช่
สารพัดโปรโมชั่นด้วย
แล้วคำ พูดต่อไปก็คือ XML นะก็คือระบบในการเชื่อม
มาเชื่อมต่อ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เชื่อมโดยที่บริษัทพวก touroperator ต่างๆ ทั่วโลกมีแล็ปท็อปอันเดียวเนี่ยเสียบจึ้งปุ๊บก็คือเข้าไปเอาข้อมูลนี้ออกไปขายได้และกินคอมมิชชั่น
ใช่ อ่า ใช่
นะครับอ่า
โอเคคราวนี้ผมว่าผมจะจบใน episode นี้เลย
ครับโอเค
วันดีคืนดี Hotel Bed Bank ซึ่งเป็น บี ทู บี
อ่า
กับ โอ ที เอ ซึ่งเป็น บี ทู ซี
อ่า
วันหนึ่งพูดง่ายๆนะ ให้เข้าใจง่ายๆเขามาอยู่บ้านเดียวกัน
อ่า
แล้วก็มานอนมุ้งเดียวกัน
เออ
แล้วเขาก็ผสมกัน
เออ
กลายเป็นว่าเขา
ค่ะ
บี ทู บี ทู ซี
ค่ะ
บน local tour operator อย่างเราหงายท้องครับ
อ่า อ่า
อ่าเราก็ปรับตัวใหม่อีก หาราคามาให้ได้
อืม
ปรับตัวให้ได้
อ่า
ทำตัวให้เหมือนเขาเริ่มเอาระบบมาเชื่อมต่อให้กับ โอที
อ่า
เอ มาซื้อเรา
อ่า
แล้วก็เริ่มเกิดการ บี ทู บี ทู ซี ตั้งแต่บัดนั้นมา
อืม
อ่า
ก็กลายเป็นว่าขาย
ก็คือเชื่อมกันหมดเลยคราวนี้มั่วละ
เชื่อมหมดเลยคราวนี้ มัวละอยู่ในมุ้งเดียวกัน
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราเป็น touroperator เราหรือเป็น travelagent เราไปหาราคาถูกหา
ครับ
allotment มาได้เขาก็จะใช้ระบบ search ของถูกก็ขึ้นมาก่อน
ใช่ ใช่
เขาก็จองผ่านเรา
ใช่ ใช่
อ่าอันไหนที่เขาหาถูกกว่าเราเขาจองผ่านเขา
เป็น robotic system
อ่ามั่วกันหมดเลย
เขา search เจอราคาถูกสุดไอ้นี่เจอก่อน search เจอราคาห้อง
อ่า อ่า
available เขาเจอก่อน
โอเค
แล้วเป็น booking confirmation
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่โลกปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยว episode ต่อไป ผมอยากจะมาคุย
ค่อยมาว่าอีกทีผมคิดว่าเราจะมีส่วนที่เป็น training ด้วย
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราอาจจะไปคุยให้ฟังตอนนั้นจะเห็นภาพนิดๆนะ
ใช่ แล้วก็
อ่า
ก็โรงแรมก็จะได้ไม่หลงกล
ใช่
<laughs> ด้วย
แต่ผมสิ่งที่ผมพูดวันนี้
นะครับ
ผมจะบอกว่าเนื่องจากเรามีโควิด ทุกอย่างมันโดนล้างไพ่ไปหมดแล้ว
เออ ใช่
เราจะมีอะไรหลังจากนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เดี๋ยวต้องมาว่าอีกที
ครับผม
ขอบคุณสิ่งดีๆนะครับที่เอามาเล่าให้เราฟัง
ครับผม
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ